สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้องอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ ค่ะก่อนที่เราจะเข้าบทเรียนเรามาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ ในชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนเรื่องอะไรกันไป ในชั่วโมงที่แล้ว เราเรียนเรื่องการจำแนกกลุ่มสัตว์ใช่ไหมคะ จำแนกโดยใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์ใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งกลุ่มสัตว์ออกเป็น 2 ประเภท ก็คือ 1 ประเภทที่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 5 กลุ่มใช่ไหม ประเภทที่ 2 ก็จะเป็น ประเภทที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ก็จะแบ่งออกเป็น 7 ประเภทใช่ไหมคะ สำหรับวันนี้ เราก็จะมาขึ้น เรื่อง ใหม่นะคะ ก็คือ สัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเอง เราจะมาจำแนกได้อย่างไรล่ะคะ เราจะต้องดูส่วนไหนบ้าง ต้องสังเกตลักษณะอะไรบ้าง เราถึงจะจำแนกสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ยออกมาเป็นกลุ่มๆได้ ในวันนั้นเราทราบไปแล้วว่าสัตว์ที่มีกระดูกสันหลังเนี่ยมีอยู่ 5 กลุ่มใช่ไหมคะ ก็คือ 1 กลุ่มปลา 2 กลุ่มสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก 3 กลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน 4 กลุ่มนก 5 กลุ่มเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เรามาดูว่าเราต้องสังเกต อะไรบ้างในสัตว์แต่ละกลุ่มนี้นะคะ ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ก็คือสิ่งที่นักเรียนสังเกต แล้วก็จะนำมาจัดเข้ากับกลุ่ม เดียวกันเนี่ยค่ะ ก็คือนี่เนาะมี1ลักษณะผิวหนัง เราจะดูว่าลักษณะผิวหนังเป็นยังไง มีขนไหม ขนเป็นเกล็ดไหม หรือว่าผิวเรียบลื่นมันวาว เหนียว มีเมือก อะไรอย่างงี้นะคะ เส้นขน ดูเส้นขน เส้นขนเป็นยังไง เส้นขนเป็นเส้นๆยาวๆ หรือว่าเส้นขนมันรวมเป็นแผงๆอย่างเงี้ย ส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนที่ ส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนที่คืออะไรคะ ใช้ขาไหม ใช้หาง ใช้ปีก อะไรเงี้ย นี่คือส่วนที่ใช้ในการเคลื่อนที่ การมีปีก มีปีกไหม ไม่มีปีก ว่ายน้ำ มีปีกว่ายน้ำได้ด้วย อะไรเงี้ย เราต้องมาดู การมีขา มีขา ขากี่ขา หรือว่าประเภทที่ไม่มีขา อย่างเงี้ย มี2ขา มี4ขา หรือไม่มีขาเลย การออกลูกเป็นไข่หรือออกลูกเป็นตัว การออกลูกมาก็คือออกมาจากท้องตัวเมียเนี่ยออกมาเป็นไข่ก่อนนะ ต้องมารอฟักไข่ข้างนอก หรือว่าออกมาเป็นตัวอ่อนได้เลยประเภทนี้ การวางไข่ในน้ำหรือวางไข่บนบก ถ้าส่วนใหญ่ก็สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเนาะก็จะวางไข่ในน้ำอย่างเงี้ย หรือสัตว์ที่ อยู่ในน้ำก็ได้ อยู่บนบกก็ได้ อาจจะวางไข่บนบกอย่างเงี้ย การเลี้ยงลูกด้วยนม มีน้ำนมไหม มีต่อมน้ำนมเลี้ยงลูกได้ไหมอย่างนี้ นี่คือลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ เราจะนำลักษณะเฉพาะเหล่านี้มาจัดกลุ่ม ประเภทสัตว์ ที่มีกระดูกสันหลังแต่ละประเภทนะคะ มาดูกลุ่มที่1เลยค่ะ ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ กลุ่มที่1 กลุ่มปลา มีตัวอย่างเนาะ ปลาทู ปลาซิว ปลาดุก ปลากัด ปลาฉลาม ม้าน้ำ อันนี้ผิวหนังมีเกล็ด บางชนิดไม่มีเกล็ด สังเกตดีๆเนาะ ปลา บางชนิดมีเกล็ด บางชนิดไม่มีเกล็ด ผิวหนังเรียบเลยก็มี มีครีบ มีครีบ นี่คือลักษณะที่สังเกตได้ ไม่มีขา ไม่มีขาแน่นอน มีหาง มีหาง อยู่ในน้ำ อยู่ในน้ำ ออกลูกเป็นไข่ บางชนิดออกลูกเป็นตัว บางชนิดสามารถออกลูกเป็นตัวได้เลย มีตัวอ่อนอยู่ภายในท้อง แล้วก็ออกมาเป็นตัวอ่อนข้างนอกได้ อันนี้คือลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ในสัตว์กลุ่มปลานะคะ ต่อไป ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ในกลุ่ม สะเทินน้ำสะเทินบก ตัวอย่างก็มีปาด มีซาลาแมนเดอร์ กบ อึ่งอ่าง คางคก ลักษณะที่สังเกตได้นะคะ ไม่มีขน มีสี่ขา อาศัยทั้งบนบกและในน้ำ การอาศัยทั้งบนบกและในน้ำนี่ก็คือในช่วงระยะที่เป็นตัวอ่อน เขาจะอยู่ในน้ำ พอเขาตัวเต็มวัยปุ๊บ เขาจะกลับขึ้นมาอาศัยอยู่บนบกได้ ในขณะที่อยู่ในน้ำก็จะหายใจโดยใช้ เหงือก พอขึ้นมาอยู่บนบกก็จะมีการหายใจโดยใช้ปอด หรืออาจจะใช้ผิวหนังในการหายใจ ตัวผู้จะปล่อยอสุจิออกมาผสมกับไข่ ที่ตัวเมียปล่อยออกมาในน้ำ ก็คือการผสมพันธุ์ต้องมีน้ำเป็นตัวช่วยต้องอาศัยอยู่ในน้ำในเรื่องของการผสมพันธุ์นั่นเอง ตัวอ่อนจะอยู่ในน้ำเมื่อเจริญเติบโตขึ้นมาสามารถขึ้นมาอยู่บนบกได้ ผิวหนังเปียกชื้นตลอดเวลา ในสัตว์กลุ่มนี้ถ้าผิวหนังเขาแห้งเขาก็จะแลกเปลี่ยนแก๊ส ก็คือการหายใจที่ใช้ผิวหนังไม่ดี ผิวหนังเขาก็ต้องเปียกชื้นตลอด กลุ่มต่อไป ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ในกลุ่มสัตว์เลื้อยคลาน กลุ่มนี้ตัวอย่างก็เต่า จิ้งจก กิ้งก่า ตัวเงินตัวทอง งู จระเข้ ลักษณะก็คือไม่มีขน มีขาสี่ขา บางชนิดไม่มีขา อาศัยทั้งบนบกและในน้ำ วางไข่บนบก ออกลูกเป็นไข่ บางชนิดออกลูกเป็นตัว ผิวหนังแห้ง ในกลุ่มนี้นะคะ กลุ่มสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย บางชนิดที่ไม่มีขานักเรียนรู้ไหมอะไรเอ่ย งูนั่นเอง งูไม่มีขาเนาะ เคลื่อนที่โดยวิธีการเลื้อย ผิวหนังก็จะส่วนใหญ่ผิวหนังมันจะแห้งๆ เป็นเกล็ดๆแห้งๆ ในกลุ่มนี้ กลุ่มต่อไป ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ในกลุ่มนก กลุ่มนกมีอะไรบ้าง ก็อย่างเช่น ไก่ เป็ด นกเขา นกยูง เพนกวิน ห่าน นกกระจอกเทศ นกอินทรี นี่คือกลุ่มตัวอย่างของกลุ่มนกเนาะ มีขาสองขา มีปีกหนึ่งคู่ บางชนิดบินได้ บางชนิดบินไม่ได้ บางชนิดว่ายน้ำได้ ออกลูกเป็นไข่ มีขนเป็นแผง ในกลุ่มนี้ นี่คือลักษณะเฉพาะของกลุ่มนก ต่อไป ลักษณะเฉพาะที่สังเกตได้ของกลุ่มสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เป็นยังไงคะ กระรอก โลมา สุนัข กระบือ หนู ช้าง แมว วาฬ ตัวกินมดหนาม ตุ่นปากเป็ด อันนี้มีลักษณะยังไงบ้าง เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม มีขาสี่ขา อยู่บนบก บางชนิดอยู่ในน้ำได้ ส่วนใหญ่ออกลูกเป็นตัว บางชนิดออกลูกเป็นไข่ มีขนเป็นเส้น คล้ายๆเส้นผมของเราเนี่ยแหละค่ะ มีขนเป็นเส้นนะ คล้ายๆเส้นผมเรา ค่ะ ใน 5 กลุ่มเนี่ยค่ะ ก็จะมีลักษณะเฉพาะที่แตกต่างกัน ค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ เดี๋ยวคุณครูมีแบบฝึกหัด เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนว่าการจำแนกลักษณะเฉพาะของกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังเนี่ย นักเรียนพอจะจำแนกออกไหม ในท้ายเดี๋ยวคุณครูจะให้ใบงานนะคะ ก็คือทดสอบความรู้ในการจำแนกลักษณะเฉพาะของกลุ่มสัตว์มีกระดูกสันหลังนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวชั่วโมงหน้า คุณครูจะมาขึ้นเรื่องกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ